เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะนี่สู่รายการ SoLo TV นะฮะ วันนี้ก็อยู่กันกับ เกม เคาน์เตอร์อะไรสักอย่างเนี่ยฮะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ไปหาข้อมูลเอาเองแล้วกันนะ ก็เล่นมานี่แม่งไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเพิ่งโหลดมาเป็นเกมฟรีนะฮะ ซึ่งเล่นใน Steam นั่นเองนะครับ ก็จากวันนี้ผมก็เป็นตำรวจนะฮะ ซึ่งก็เหมือนกับเกม AVA เลยนะฮะ แต่เราต้องไปยึด ทางเนี่ยครับ เนี่ยฮะ ที่มันเป็นจุดสี ตัว C นะฮะ ยึดฐาน C นะฮะ เราต้องยึดให้ได้นะครับ ก็ยึดจนเวลาหมดนะฮะ ก็จะแบ่งกันไปนะฮะ แล้วก็ <coughs> ต้องบอกก่อนเลยว่า ผมเข้ามาเนี่ยผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะ อุ้ย อุ้ย โอ้โห แม่งมาจากฐานเราเลยฮะจังหวะนี้
Warning. Heavy casualties sustained. Losing Charlie.
<laughs> ก็โอเคนะ จังหวะนี้ผมคงต้องเดินไปทางนี้เลยครับ เมื่อกี้ไปทางนู้นแล้ว อู้ อู้ วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โห เกือบตาย เกือบตาย จังหวะนี้ตกใจหมดเลยนะฮะ นี่เห็นละ ดูครับจังหวะนี้ อุ้ย sniper นะฮะ เกมนี้ก็เล่นไม่ยากนะครับผม <laughs> วันดีมีเพื่อนแนะนำมานะ ว่ามันสนุกดีก็เลยลองเอามาเล่นดู ก็คล้ายๆกับ AVA ครับ จังหวะนี้ยังไงครับ จังหวะนี้
Securing Charlie.
อยู่ไหนเอ่ย เห็นแล้วครับ โอเค วิ่งไปแล้วฮะ จังหวะนี้ อุ้ย โอ้โห เต็มหัวฮะ แม่นเบยนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่3นะฮะ
Losing Charlie.
ยากจริงๆครับ สงสัยผมต้องเล่นแบบ สายโหดแล้วฮะ บุกนะฮะ
Device fully charged.
โอ้โห ผมเดินมานี่แล้วมันยังยิงตามได้อยู่วะ เราเปลี่ยนเป็นโหมด warp ดีกว่านะฮะ ก็เกมนี้มี skill ด้วย นี่คือกดตัว F นะฮะ ใช้ skill แล้วก็จะมีการ cooldown ของ skill อยู่นะฮะ
Charlie lost.
โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น warp เหรอ warp เหรอ warp เหรอ โหนี่ก็ยิงจังเลยฮะ ก็ซื้อชุดอะไรใส่ได้นะฮะ ก็ลองใส่ชุดนี้ดู อุ้ย เกิดตรงไหนวะเนี่ย เดินช้าจุงเบย เร็วๆหน่อยดี เราผมก็ต้องพยายามไปยึดตรงนู้นให้ได้นะครับ ถ้าพวกเราอะตกใจ อยู่ใส่วะ อย่าให้รู้นะว่าน้องอยู่ไหน เดี๋ยวยิงไส้ไหลเลย มาร์คผมอีกแล้ว งั้นไปคนละที่แล้วกัน จังหวะนี้จังหวะนี้
Charlie.
อู้โอ้โห มาข้างหลังครับจังหวะนี้ เขาแอบตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่เอ่ย เอาตกใจเลยเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล ก็กดพูดด้วยนะฮะ กดพูดรู้สึกจะอันติเมตนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครคนไทยป่ะครับ <laughs> คงไม่มีแล้วฮะ หายากมากคนไทย อู้ sniper อีกแล้วว่ะ ผมรู้สึกว่าเกมนี้ sniper นี่ เล่นยากนะฮะ ผมรู้สึกว่าผมเล่นไม่เป็นเลยครับ ขอลองเล่นกันหน่อยแล้วกัน เป้ามันไม่นิ่งไงฮะ แล้วก็กด shift ผมไม่รู้นะว่ากดตัวอะไรนะครับ กด shift มันไม่เหมือนเกมอื่นทั่วไปนะ ปกติกด shift แล้วมันจะ กด shift แล้วมันจะเหมือนเป้าเหมือนกั้นหายใจครับ แต่เกมนี้ กั้นหายใจตัวอะไรไม่รู้ รู้สึกเกมต้องอยู่นิ่งๆเท่านั้นนะครับ ยิงอะไรไม่รู้ <laughs> ทดสอบทดสอบ ของเขาแรงจริง จังหวะนี้ โดนแล้วฮะหนึ่งนัดอู้ไม่ตายด้วย จินตนาการสำคัญกว่าความรู้จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ครับจังหวะนี้ ต้องคอยระวังข้างหลังด้วยนะฮะ อู้โหฮะเขาแม่นกันจังครับ sniper เนี่ย ผมเล่น sniper ไม่เป็นนะฮะ
Losing Delta.
ก็ เล่นๆไปนะฮะ เดี๋ยวก็เป็นเองนะครับ ผมก็เพิ่งเล่นไม่นานมาเหมือนกันครับ โอ้โหแม่งรัวกันจังวะ อู้
Securing Delta.
แม่นจริงว่ะ เฮ้ยงั้นเดี๋ยวผมใช้ skill ให้ดูดีกว่านะฮะ อ๋อผมเล่นไม่เป็นในเกมเนี้ย <laughs> เพิ่งเล่นนะฮะใครเราเพิ่งเล่นเราก็ เป็นไก่ให้เขาไปก่อนแล้วกันนะครับ แต่รู้สึกว่าภาพก็สวยดีนะฮะ ปล่อยให้มือ snipe ของเราจัดการไปนะครับ โดนหรือเปล่า ผมกลัว sniper มากครับ อู้โดนแล้วฮะหนึ่งนัด ถ้าโดนตัวเนี่ยเลือดเราจะลดไม่เยอะนะครับ <laughs> แต่ก็ลดเยอะเหมือนกันนะฮะ จังหวะนี้ลดเยอะเหลือเกิน จังหวะนี้วิ่งครับ โห เอาพวกยิงกูนะฮะ เหมือนเขาจะรู้นะฮะ เวลาก็ใกล้หมดแล้วนะสงสัยทีมผมคงจะต้องแพ้ โอ้แพ้ไปแค่1อันนะฮะ รู้สึกว่าเขาจะนับอะไรไม่ว่าเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์ที่ผมยึดได้นะฮะยึดได้ต่อครั้งหรือเปล่า รู้สึกทีมเขาจะยึดได้มากกว่านะฮะพื้นที่หรือเปล่า โอเค ก็ปล่อยเขาไปนะฮะ มากกว่าแล้วไง มากกว่าแล้วเก่าอะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลากันไปเล่นต่อก่อนนะฮะ คงเล่นให้ดูเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณใครที่ติดตามชมด้วยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่ติดตามชมผมนะฮะใครที่เข้ามาก็ถ้าชอบก็กดไลค์นะฮะก็ฝากกด Subscribe กันด้วยนะฮะก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ขอลากันไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ